สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ยายตาอยู่กรุงเทพนะคะ นี่ เอ่อ เพิ่งตื่นกลับมาถึงตอนเช้า นอนหลับ เพิ่งตื่นให้หลานสั่งส้มตำมาให้กิน เขาไม่มีผักมาหาขโมยเด็ดผักอยู่แถวนี้ อุ้ยใบชะพลูสวยจัง กินได้ไหมกับส้มตำใบชะพลู มาแอบขโมยผักเขานี่ ในสวนที่กรุงเทพนะคะ โอ้ดูพริกสวย ใบชะพลูกินโอ้ยใหญ่ๆอยากได้กิ่งมันดิ มารู้ลองดูก่อน สวยแท้ มันกินกับส้มตำได้ไหม ไม่เคยกิน ลองดู ว่าจะเอาผักแพรวผักอะไรไปก็ไม่ได้เลย สวนผักรอบบ้าน สวนต้นไม้ สวนผัก ต้นกระเจี๊ยบ ต้นพริก นะคะ ผักที่กรุงเทพ รอบบ้านเลย <laughs> กะเพรา อันนี้อะไรอ่ะเนี่ย หมาเห่า เข้าสวนเก็บผัก มา มาดูกัน โอ้ย ช้อนทองเด้อวันนี้ ยังไม่ได้ล้างหน้าหรอกตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> ยังไม่ได้ล้างหน้า ยังไม่ล้างหรอกเดี๋ยววัน <laughs> นี่นะคะ ส้มตำ <laughs> สั่งมาจากอะไรก็ไม่รู้เขาส่งมา นี่นะคะ โอ้โห น่ากินเนาะพี่แป้ง ได้ปูตั้งหนึ่งตัว พี่แป้งเอาหูฟังปิดแล้ว นี่ เขาขายกันอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะอร่อยไหมพี่แป้งกินยำมาม่าไปแล้ว เขาบอกว่าอร่อย นี่นะคะ อยู่กรุงเทพสบายสบาย <laughs> สุกนะคะ ดิบกินไม่เป็น สุกนะคะเพื่อนๆมาดูกัน มีข้าวโพดด้วย โอ้ย น่าอร่อย ก็ได้เยอะอยู่มันนะ ดูถูกเขาว่าก็ได้น้อยเดี๋ยวก่อนนะ แกะก่อน โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ หอมปลาร้า ผลสุดท้ายยายไม่ได้มะละกอไปนะคะเพื่อนๆ ไปกินโคราบีเหมือนเดิม โอ้โห น่ากิน น่ากิน อุ้ย น่ากินแท้พี่แป้ง น่าจะอร่อยอยู่นะ ขอชิมน้ำมันก่อนเลย ช้อนทอง อืม อร่อยมากอ่ะ อร่อย
เดี๋ยว
มันคงอร่อยแหละ เขาถึงกล้าทำซอขาย กล้าทำขาย อืม จัดจ้าน เปรี้ยวไปนิด ไม่ได้กินส้มตำหลายวันแล้ว อืม อืมกิน ก็กินได้อยู่นะ แต่ผักเนี้ยอร่อยกว่าอยู่เมืองนอกเยอะเลย ใบมันไม่หนา ใบมันบาง อยู่เมืองนอก สู้ไม่ได้ อืม จะออกเปรี้ยวไปนิดนึงคุณว่า เปรี้ยวน้ำมะขาม ยังไม่ได้ล้างหนัง มาถึง ตีห้ากว่าๆ มานอนต่อ อืม อะไรอยู่แต่เปรี้ยวไปนิดนึง เปรี้ยวไปนิดนึงยายว่ะปะตะว่ะ อันนี้เขาใส่มาทำไมมันกินไม่ได้เนาะ
ใส่มาให้มันอลังการ
ใส่ให้มันสวยๆนะให้มันใหญ่ๆปะตะก็ใส่ไปมันสวยๆอลังการ นอนไปปะตะกินเสร็จก็ปะตะก็จะนอน <laughs> อืม เดี๋ยวคืนนี้ค่อยออกไปข้างนอก หาอะไรกิน ส้มตำเขาไม่มีผักให้เลย <coughs> ไม่มีผักให้เลยสักนิดเนาะส้มตำเขา กินปูไม่เป็น พี่แป้งไม่ช่วยอุดหนุนลอตเตอรี่พี่เอ็มเหรอโอ้ยลืมเลือกป้าตาลืมเลือกลอตเตอรี่ไว้เผื่อถูกจะได้บินกลับมาอีกถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่มีตังค์
มาช่วยพี่เอ็มซื้อแล้วลอตเตอรี่ <laughs> เสียงดวงเสียงดวงเผื่อถูก เดี๋ยวซื้อหน่อยสิเผื่อมันถูกจะได้ บินกลับมาอีกถูกรางวัลที่หนึ่งบินมาอีกเลยแล้วอย่าตะนะ ขอให้ถูกทีเถอะ หมด ไปแค่นี้ น้ำมันเปรี้ยวไปนิดนึง เปรี้ยวเหมือนน้ำมะขาม อิ่มละ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง <laughs> รถทัวร์เขาแจกให้เมื่อคืนเขาเรียกอะไร พับคอน คอนพับ คอคอนพับอึกเนี่ย เอาอร่อยเด้อ รถทัวร์เสียดายน้ำส้มตำ กินไปมั่วละยาย คนอื่นเขากินกับแคบหมู ยายตากินกับคอนพับ